บริษัท TERA ก็มีผลประกอบการที่เติบโตอย่างต่อเนื่อง ครับ บริษัทเราอ่ะชื่อว่าบริษัท TERABYTE Plus จำกัดมหาชนนะครับแล้วก็ symbol ที่จะเข้าไปเทรดในตลาดเนี่ยชื่อ symbol ว่า TERA TERA นะครับบริษัทนี้ก่อตั้งขึ้นมาตั้งแต่ประมาณต้นปี 48 ณ ปัจจุบันครบ 19 ปีกำลังก้าวเข้าสู่ปีที่ 20 นะครับ เราเริ่มต้นธุรกิจเนี่ยจากการเป็น SI ขายตัวฮาร์ดแวร์นะครับเป็นพันธมิตรทางธุรกิจกับบริษัท Hewlett Packard หรือปัจจุบันนี้คือ Hewlett Packard Enterprise หรือ HPE นะครับ แล้วก็ในยุคแรกเนี่ยที่เราตั้งบริษัทคือเราขายฮาร์ดแวร์เป็นหลักบวกกับ service แต่เราเน้นส่วนที่เป็น Enterprise Solution แล้วหาคนทำยากๆต้องใช้ความเชี่ยวชาญเฉพาะทาง ลูกค้าเราก็จะเป็นลูกค้าระดับองค์กรขนาดใหญ่ ที่มีห้อง Data Center ต้องมีคนที่มีความเชี่ยวชาญมากๆไปออกแบบระบบไปติดตั้งและให้บริการหลังการขาย7วัน24ชั่วโมง ยุคแรก Terabyte ทำตรงนั้นเป็นหลัก นะครับแล้วก็ ถัดจากนั้นมาเนี่ยเราก็เริ่มเข้าสู่ยุคที่เราเริ่มขยายธุรกิจจากการทำขายฮาร์ดแวร์ Project Base เนี่ย ไปทำทางด้าน บริการ ที่เป็น Value Added Service นะครับแล้วก็มีโมเดลรายได้ที่เป็นลักษณะ Recurring เราเริ่มต้น strategy ในวันนั้นเนี่ยนะครับประมาณปี 59 เรียกว่า strategy ที่เรียกว่า recurring first เพราะเราเห็นว่าการขายฮาร์ดแวร์ project base เนี่ยมันมีความไม่แน่ไม่นอนสูงมันหวือหวา ปีนี้อาจจะขายได้ดีมากลูกค้าใช้งบเยอะ ผลประกอบการเราก็จะดีในขณะที่ปีหน้าถ้าลูกค้าใช้งบน้อยเราก็อาจจะ ผลประกอบการ drop ลงมา หรืออาจจะ drop ลงมากก็เป็นไปได้ในบางปีนะครับมีความไม่แน่ไม่นอนสูง ก็ผันตัวเองมาทำส่วนที่เป็นลักษณะรายได้แบบ Service หรือ Recurring Services เนี่ย มากขึ้น เรามี Value Added Service ให้กับลูกค้า on top จากเครื่องฮาร์ดแวร์ที่เราขายไปครับ แล้วเราก็เริ่มออกบริการที่เรียกว่า Cloud Service ของเราที่ชื่อว่าตัว T Cloud หรือ Terabyte Cloud นะครับ ตั้งแต่ปี 59 ครับ แล้วก็ ธุรกิจบริการโดยเฉพาะลักษณะรายได้ที่เป็นแบบ recurring หรือรายได้ประจำสม่ำเสมอเนี่ย มันมีการเจริญเติบโตขึ้นมาอย่างต่อเนื่องเลยครับ 7 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเรากราฟมาดูรายได้ประเภทบริการเนี่ย เติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วก็มีอัตรา margin ที่มันสูงกว่าการขายฮาร์ดแวร์ ครับ ในยุคนี้เราเรียกว่ายุค Terabyte Gen 2 ก็คือปี 59 ถึงปี 64 ในระหว่างนี้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญของบริษัทเกิดขึ้นอีก 2 เรื่องด้วย ข้อแรกคือ เราเริ่ม diversify ธุรกิจเราเนี่ยไปทำในธุรกิจที่มันเป็นลักษณะแอปพลิเคชันทางธุรกิจ และมีโมเดลรายได้ส่วนใหญ่เป็นแบบ recurring เราไป acquire เอาบริษัทหนึ่งเข้ามาที่ ทำแอปพลิเคชันตัว Skyfox นะครับแอปพลิเคชันเขาคือทำตัว Transportation Management System นะครับ บริษัทนี้ เดิมคือบริษัท Cymatsoft แล้วเราก็พอซื้อมาปุ๊บ Terabyte เข้าไปถือหุ้น 99.99% ก็มาเปลี่ยนชื่อเป็นบริษัท Skyfox ตามชื่อแอปพลิเคชัน ก็เป็นไปในทิศทางเดียวกันกับเรื่อง Recurring First เพราะ Skyfox เอง ก็มีอัตราการเติบโตที่ดีมาตลอดนะครับแล้วก็มีโมเดลรายได้ส่วนใหญ่เป็นโมเดลรายได้แบบ recurring ครับ การเปลี่ยนแปลงอีกข้อหนึ่งในยุค Terabyte Gen 2 นะครับก็คือเรามีผู้ถือหุ้นที่เป็นบริษัทในตลาดหลักทรัพย์ที่แข็งแกร่งนะครับก็คือบริษัท Next Point ชื่อเดิมคือ SPPT ก็เป็นบริษัทอยู่ในกลุ่ม พลังงานบริสุทธิ์หรือบริษัท EA ครับก็เราก็มี backup เป็นบริษัทสเกลใหญ่ในบริษัทในจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ ครับ อันนั้นคือ Terabyte Gen 2 นะครับในปัจจุบันนี้ตั้งแต่ปี 65-66 เราเริ่มเข้าสู่ยุค Terabyte Gen 3 เราก็เห็นว่าบริษัทเนี่ยมีความเติบโตทางธุรกิจมีพื้นฐานธุรกิจที่ มีความ strong มาก ครับ ประกอบกับการที่เราเตรียมตัวเรื่องเข้าตลาดมาระยะเวลาพอสมควรเราใช้ผู้สอบบัญชีที่อยู่ใน list กลต.เนี่ยนะครับ บัญชี PAE 13 ปีเต็มแล้วครับ ผมเชื่อว่าแทบจะหาบริษัทที่อยู่นอกตลาดแล้วใช้บัญชี PAE มาตลอดต่อเนื่อง10กว่าปีเนี่ยอาจจะค่อนข้างหายากสักนิดหนึ่งเราเตรียมความพร้อมตัวนี้มานานพอสมควร เราก็เลย คุยกันว่ามันถึงเวลาแล้วแหละ ที่เราน่าจะ เข้าไปจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์เราไปเป็น Public Listed Company เต็มตัว เพื่อก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ของ Terabyte ที่มีการเจริญเติบโตอย่างต่อเนื่องในอนาคตมากๆก็จะเข้าสู่ยุค Terabyte Gen 3 เรามีการเตรียมตัวเรื่องของ เข้าตลาดนะครับแล้วก็มีการเพิ่มทุนจดทะเบียนบริษัทนะครับ ขึ้นมาเป็น75ล้านเมื่อปีที่แล้วมีการเปลี่ยนพาจาก 0.25 เป็น50 ตังค์ตามเกณฑ์ของตลาดแล้วก็มีการเตรียมตัวเข้าตลาดกันอย่างเต็มที่ จนเราประสบความสำเร็จละเราได้รับ การอนุญาตจากสำนักงานกลต.และตลาดหลักทรัพย์ให้เข้าไปเป็นบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ Strategy Recurring First เนี่ยเราเริ่มมาตั้งแต่ปี 59 ครับ ตอนนี้ครบ 7 ปีแล้วนะครับ มันเริ่มต้นจากการที่เราเห็นข้อ ตัว Project Base มันมีข้อดี คือมันทำให้บริษัทเติบโต แต่มันหวือหวา มันอาจจะหาความ มั่นคงอ่ะได้ค่อนข้างยากสักนิดนึงนะครับ เราก็เลยมี strategy เรื่อง recurring first นะครับ แล้วก็ 7 ปีที่ผ่านมาจะเห็นว่ามีพัฒนาการเรื่องการเติบโต รายได้ประเภท Service โดยเฉพาะ recurring เนี่ยค่อนข้าง เยอะมากนะครับ cost ของบริษัททางด้าน IT ที่ทำทางด้าน Enterprise เนี่ยผมเรียนเลยว่า โดยส่วนใหญ่เนี่ย cost หลักๆ คือ cost คน ของเราเนี่ยก็เช่นกันครับ ค่าใช้จ่ายฝ่ายบริหารของทั้งบริษัทเนี่ย ประมาณ 80% เป็นค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับคน มันเป็นค่าใช้จ่ายแบบ recurring แล้วก็ลดไม่ได้ครับเพราะเราต้องการ ทำให้บริษัทมีศักยภาพการแข่งขันที่ดี เราก็ต้องยอมลงทุนเรื่องคนที่มีศักยภาพ ครับ recurring เรา จับตามองอยู่ตลอดโดยเฉพาะรายได้ประเภทบริการแบบ recurring ครับ เราก็อยากจะให้เรามีรายได้แบบ recurring เนี่ย มัน cover ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับคนให้ได้ 100% ในสักวัน แล้วตรงนี้เราก็มอนิเตอร์ตัวเลขนี้ตลอดมันเติบโต ขึ้นมา cover ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับคนได้ อย่างปีที่แล้วเนี่ย cover ได้ 100% เลยด้วยซ้ำครับ ก็จะทำให้บริษัทเนี่ยมีเสถียรภาพ มีความมั่นคง แล้วก็ รายได้แบบ recurring เนี่ยมัน predictable ว่าปีหน้าเราจะมีรายได้เข้ามาเท่าไหร่ เราจะมี gross profit margin เท่าไหร่ ครับ แต่ส่วน project base เราก็ไม่ได้ทิ้งนะครับ project base เราก็ยัง ลูกค้ารักเรา แล้วก็มีการเติบโตขึ้นมาอย่าง ต่อเนื่อง project base ก็จะเข้ามาช่วยเติมผลประกอบการในแต่ละ ไตรมาสได้ ในขณะเดียวกันเมื่อ project base hardware ที่เราขายไปมันหมด warranty ลูกค้าใช้เครื่องต่อก็ต้องมี service on top EMA ก็จะกลายมาเป็น recurring on top จากรายได้ตัวบริการแบบ recurring ตรงนี้เพิ่มเติมอีก ครับ ผมถ้าถามถึงเรื่อง จุดแข็งของ Terabyte เนี่ย ผมขอแบ่งเป็น2ส่วน ส่วนหนึ่งคือส่วนฝั่งลูกค้า กับอีกส่วนหนึ่งคือของนักลงทุนแบบนี้จะเห็นภาพชัดเจนขึ้น เอาฝั่งของตัวลูกค้าก่อน ข้อที่1คือ เรา มีเป็นบริษัทที่มีทีมที่ strong มาก แล้วก็มีความเชี่ยวชาญรู้จริงชนิดที่เป็นที่พึ่งของลูกค้าได้นะครับ แล้วเราก็ทำ solution ทางด้าน Enterprise ครับซึ่งหาคนที่เชี่ยวชาญเนี่ยมันมีอยู่ค่อนข้าง จำกัดในประเทศ แล้วก็คู่แข่งน้อยราย คนจะเข้ามาก็ค่อนข้างยาก ครับ ลูกค้าก็ต้องการคนที่รู้จริง ช่วยเขาได้จริง เก่งจริง ในยามที่เขาต้องการความช่วยเหลือ เวลามีปัญหา ตรงนี้เราเป็นที่พึ่งให้ลูกค้าได้ ครับ บริษัทก็เลยมีการเจริญเติบโตขึ้นมาเรื่อยๆ ลูกค้าเราส่วนใหญ่เนี่ยเป็นลูกค้าที่บอกแบบปากต่อปาก และลูกค้าเก่าซื้อซ้ำจำนวนมากเลยครับ ซื้อของผมเนี่ยใช้บริการผมตั้งแต่ผมตั้งบริษัทเมื่อ 19 ปีที่แล้ว ทุกวันนี้ยังเป็นลูกค้ากันอยู่แล้วรักกันดีด้วย ครับ เราได้รับการ support ที่ดีจาก พันธมิตรทางธุรกิจ นะครับก็มีความเชี่ยวชาญที่ค่อนข้างยาวนาน เรื่องคนเนี่ยผมให้ความสำคัญมาก เพราะธุรกิจด้านไอทีโดยเฉพาะเราไปบริการเรื่อง ลูกค้าที่เป็นระดับ Enterprise ที่ Critical ต้องการรายงาน 7 วัน 24 ชั่วโมง แน่นอนสิ่งที่เขาต้องการคือคนที่เก่งและรู้จริง ดังนั้นการพัฒนาคนเนี่ยผมก็เลยเน้นเรื่องนี้มาก เรามีวิธีการในการพัฒนาคนอยู่ คุณสมบัติของ Terabyte นอกจากคนที่ มีในงานที่ตัวเองต้องเก่งแล้วเนี่ยนะครับ ผมมี common qualification ของคน Terabyte ทุกคนที่ต้องมีก็คือ ข้อ 1 คือต้องเก่ง ข้อ 2 ต้องมืออาชีพ 3 ต้องมี service mind ที่ดี ข้อแรกความเก่ง ถ้าเรา เก่งสู้ลูกค้าไม่ได้ ถึงขนาดจะเป็นที่พึ่งลูกค้า ผมว่าผมเป็นลูกค้าผมก็ไม่อยากมาใช้บริการ ครับ ข้อ 2 เก่งอย่างเดียวเนี่ย ไม่พอต้องมืออาชีพด้วย ความเป็นมืออาชีพบวกกับความเก่ง ลูกค้าก็จะมีความ happy ในบริการของเรา แต่ไม่พอครับ คุณเก่งคุณมืออาชีพ แต่คุณไม่มี service mind ที่ดี ผมเป็นลูกค้าผมก็ไม่รักคุณเหมือนกัน เราพัฒนาคนในกรอบนี้ครับ นั้นทุกฟังก์ชันทุกแผนกใน Terabyte ต้องมีคุณสมบัติตรงนี้ครบ ครับทำให้ ลูกค้าที่เคยใช้บริการเรากลับมาซื้อซ้ำรักเรา แล้วมันก็จะโตขึ้นมาเรื่อยๆ นะครับ อันนี้คือข้อดีของ Terabyte ในฝั่งที่เป็นในส่วนของฝั่งลูกค้าครับ นี้ฝั่งของนักลงทุนนะครับ ข้อแรกก็คือว่า TERA เนี่ย เป็นบริษัทที่เรามีประสบการณ์และความเชี่ยวชาญมาอย่างยาวนาน เฉพาะตัว TERA อย่างเดียวคือ 19 ปี plus นะครับ แต่ตัวผมและทีมผู้ร่วมก่อตั้ง ประสบการณ์ทำงานทางด้าน IT ตรงๆเนี่ยคือ 25 ปี up เรามีประสบการณ์ตรงนี้ต่อเนื่องยาวนานนะครับ แล้วก็รู้มันจริงนะครับ ข้อที่ 2 คือ ฐานะการเงิน ของบริษัทนะครับกระแสเงินสด เรามีความแข็งแกร่ง มากครับ ข้อ 3 คือเรามีการเติบโตทางธุรกิจ อย่างต่อเนื่อง นะครับ แล้วก็ข้อที่ 4 นะครับเราเป็นบริษัทที่ ไม่มีหนี้เงินกู้สถาบันการเงินเลยแม้แต่บาทเดียว ครับ เราเติบโตแบบ aggressive แต่ในฝั่งของการ finance เนี่ย เราดำเนินนโยบายค่อนข้าง conservative นะครับแล้วเราไม่มีปัญหาเรื่อง cash flow เลยนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือว่า ตัว ที่เราเติบโตมาเนี่ยยังเติบโตด้วยฐานเงินทุนที่มันยังไม่มาก นักนะครับ แต่ณวันนี้ ถ้าเราเข้าไปเป็น listed company เป็น public listed company เต็มตัวแล้วเราได้เงินจาก IPO เข้ามา แล้วเราก็มีโครงการที่จะไปขยายกิจการไปลงทุน ในส่วนที่เป็นตัว Cloud ตัว T Cloud Gen ที่ 3 ของเราให้เก่งยิ่งขึ้น มีความเสถียรมากขึ้นออก service ใหม่ๆ มารองรับความต้องการของลูกค้าได้มากขึ้น แล้วก็ไปลงทุนใน ธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องครับ เช่นเรามี success story เรื่องการไป acquire เอาบริษัท Skyfox เข้ามาในกลุ่ม แล้วเป็นรายได้แบบ recurring application นะครับ เราก็จะไปลงทุนในธุรกิจที่เป็นลักษณะแบบเดียวกันที่เขามี intellectual property ตรงนี้ มันจะทำให้บริษัทเนี่ยมันเติบโตไปได้อีกระยะยาว สำหรับผลการดำเนินงานเนี่ยบริษัท TERA ก็มีผลประกอบการที่เติบโตอย่างต่อเนื่อง ย้อนหลังกลับไป 3 ปีนะครับมีบริษัทมีการเติบโต อย่างต่อเนื่องเลยนะครับ เราฝั่งรายได้เนี่ยเรามี compound annual growth rate หรือ CAGR เนี่ยประมาณ 32% คืออัตราการเติบโตโดยเฉลี่ยประมาณ 32% รายได้ปี 65 เราอยู่ที่ประมาณ 560 ล้าน กำไรสุทธิอยู่ที่ประมาณ 25.8 ฝั่งรายได้เนี่ยเราเติบโตเฉลี่ยประมาณปีละ 32% แต่ฝั่งกำไรสุทธิ เราเติบโตปีละเฉลี่ยประมาณ 63% อันนี้คือสถิติ 3 ปีย้อนหลังนะครับ วัตถุประสงค์ในการ ใช้เงิน IPO นะครับ ก็เรามีฝันอยากจะเอาบริษัทเข้าไปเป็น Public Listed Company เพราะว่าเราต้องการที่จะนำพาบริษัท TERA เนี่ย ไปในอีกยุคถัดไปที่มีการเติบโตอย่างก้าวกระโดดนะครับ ดังนั้น นโยบายแล้วก็วัตถุประสงค์ในการใช้เงิน IPO เนี่ยหลักๆก็จะมีอยู่3ข้อครับ ข้อแรกก็คือว่าเราจะเอาไปลงทุนในโครงการ ตัว T-Cloud Gen ที่3ครับ T-Cloud เราให้บริการมาแล้ว7ปีครับเรามีประสบการณ์แล้วก็มีฐานลูกค้า อยู่จำนวนมาก สัญญาปัจจุบันนี้มีเกินกว่า100รายและลูกค้ารักเรา มีอัตราที่ลูกค้า ต่อสัญญากับเราค่อนข้างสูงมาก นะครับ นี้ โอเค เราก็จะเอาเงิน IPO เนี่ยประมาณ60ล้านไปลงทุนในตัว T-Cloud Gen 3 เพื่อจะทำให้บริษัทมีศักยภาพในการแข่งขันตัว T-Cloud เนี่ย สูงยิ่งขึ้นออกบริการใหม่ๆนะครับมีความ reliability ยกขึ้นมาอีกระดับหนึ่งเพื่อรองรับการเติบโตของลูกค้า เพิ่มเติมในอนาคตได้ครับอันนี้คือวัตถุประสงค์ข้อที่1วัตถุประสงค์ข้อที่2ก็คือว่าเรามีทิศทางที่ชัดเจนในการที่จะไป ลงทุนนะครับก็เป็นลักษณะของการ acquisition บริษัทที่มีศักยภาพ เน้นทางด้าน IT ที่เรามีความเชี่ยวชาญนะครับแล้วก็เน้นบริษัทที่ทำซอฟต์แวร์แอปพลิเคชันเป็นหลัก แล้วก็มีรายได้แบบส่วนใหญ่แบบ recurring เพื่อมาเสริมรายได้แบบ recurring ให้ของเราให้มันเติบโตขึ้นมายิ่งขึ้น นะครับก็ใช้เงินทำงานแล้วครับตรงนี้นะครับ ส่วนข้อ3นะครับก็จะใช้เป็นเงินทุนหมุนเวียนของบริษัทและบริษัทย่อยบริษัทที่อยู่ในกลุ่มของเราตรงนี้ ก็ สำหรับตัวหลักคิดของตัว TERA เนี่ยนะครับ คือผมเปรียบเทียบกับการทำสวน หลายท่านอาจจะงงคุณเอาธุรกิจไปเปรียบเทียบกับการทำสวน การทำสวนเนี่ยนะครับคือเราบอกว่าณวันแรกของการเริ่มทำเนี่ย เราอาจจะมีที่ดินของเราอยู่จำนวนจำกัด แล้วเราก็มีทุนจำกัดมีเครื่องไม้เครื่องมือจำกัด ต้นไม้ที่เราปลูกก็เพิ่งเริ่มปลูกก็ไม่รู้ว่ามันจะขึ้นไม่ขึ้นเป็นไม่เป็นออกดอกผลดีไม่ดียังไม่รู้ครับเราก็อดทนทำด้วยความตั้งใจนี่คือในวันที่เราเริ่มตั้งบริษัท เราก็พยายามจะทำให้ต้นไม้ที่เราปลูกเป็นต้นไม้ยืนต้นแล้วมีดอกมีผล สำหรับเก็บกินได้ สำหรับทุกคนในบริษัท ยุคแรกเราเหมือนกับเรามีต้นไม้ที่เป็นยืนต้นและเป็นมะม่วงพันธุ์ดี แต่เป็นมะม่วงที่มันออกปีละครั้ง อันนี้คือเปรียบเทียบเหมือนรายได้แบบ project base นะครับ อ่ะ ทีนี้ มุมมองผมเองผมมองว่าการที่เราเก็บดอกเก็บผล ของ ต้นไม้ที่เราปลูกไว้แล้วมันเป็นยืนต้นแล้วเนี่ย มันก็ จะไปพึ่งมันอย่างเดียวไม่ได้ต้องมีความระแวดระวัง ว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าต้นไม้ต้นนี้ มันเกิดตายขึ้นมา ลมพัด ฟ้าผ่า รากเน่าเป็นไปได้หมดเลยครับ ดังนั้นเราจะรอให้ต้นไม้ที่เรามีเก็บกินได้เนี่ย มันตายไม่ได้เราต้องหาต้นไม้ต้นใหม่ๆที่เป็นต้นพันธุ์ดีเนี่ยเอามาปลูกในที่ดินเราเสมอ ปลูก10ต้นมันอาจจะไม่ได้ success 10ต้น ปลูก10ต้นมันเป็นเหลือสัก 2-3 ต้นแต่มันเป็นต้นไม้ยืนต้นในอนาคตมันก็จะทำให้บริษัทมีรายได้ทางอื่น เพิ่มเติมขึ้นมา อุปมานี้ก็เหมือนกับเรา ทำ service ที่เรียกว่าตัว T-Cloud เมื่อ7ปีที่แล้วแล้วเติบโตมาอย่างดีเราก็ไปหาต้นไม้พันธุ์ดีที่ชื่อว่า T-Cloud มาปลูกในพื้นดินเรานอกจากทำฮาร์ดแวร์ SI ด้วย แล้วต้นไม้ต้นนี้มันเป็นต้นไม้ที่มันเติบโตและโตเร็วโตเร็วมากในขณะเดียวกันคือ มันออกแบบ เป็นผลไม้แบบทวาย มันออกทั้งปีเลยออกทุกเดือนเลยด้วยซ้ำ เราก็ทำให้เรามีผลเก็บกินไม่ต้องไปรอเก็บไอ้ต้นแรก ตรงนี้ต้นเดียว นะครับ ไม่พอครับ วันที่เรายังไม่ค่อยมีเงินเก็บเท่าไหร่เราก็อยู่ของเราแบบนี้นะครับแต่พอบริษัทมี ฐานะการเงินมีสภาพคล่องทางการเงินที่เยอะมากขึ้น เราก็เริ่มมองหา การไปซื้อสวนคนอื่น ที่เขาอยากขายสวนของเขา ครับ แล้วเราก็มาดูอย่างดีว่าไอ้สวนของเขาเนี่ยต้นไม้ที่เขาปลูก มันมีดอกมีผลอยู่แล้วไหม มันเป็นดีไหม แล้วมันออกแบบทวายไหมถ้ามันออกแบบเก็บกินปีครั้งเดียวเราก็ไม่ค่อยอยากได้ครับเราอยากได้ต้นที่มันแข็งแรงโตแล้วออกดอกออกผลเก็บกินได้ทุกวัน นะครับ เราก็ไปลงทุนในบริษัทที่ทำซอฟต์แวร์แอปและมีโมเดลรายได้ส่วนใหญ่แบบ recurring ยกตัวอย่าง success story ของตัว Skyfox อย่างนี้เป็นต้น ครับ ดังนั้นอันนี้คือ เป็นหลักคิดแนวคิดในการทำธุรกิจของกลุ่ม TERA เลยครับ อันนั้นคือฝั่งตัวธุรกิจนะครับ นี้ อย่างที่ผมเรียนไปครับว่าธุรกิจ IT เนี่ยหัวใจมันจริงๆเลยคือเรื่องคนครับ เราเป็น human based business ดังนั้น quality ของคนจึงสำคัญเป็นอย่างมาก ผมจึงให้ความสำคัญกับการพัฒนาคน นะครับของ TERA เนี่ยให้มีความเก่ง เก่งชนิดที่ เป็นที่พึ่งให้ลูกค้าได้ consult ลูกค้าได้ เก่งไม่พอต้องมืออาชีพ ด้วย เก่งมืออาชีพและต้องมี service mind ที่ดีด้วย อันนี้คือโมเดลในการพัฒนาบุคลากรของ TERA นอกจากนั้นครับ เรามีหลักคิดว่า เราจะไม่ยอมให้ใครคนใดคนหนึ่งในบริษัท TERA เป็นพระเอกอยู่คนเดียวในเรื่องนั้นๆ ความหมายของผมคือว่า คนที่เราจะมอบหมายให้เขาเชี่ยวชาญด้านใดเป็นพิเศษ เราจะมี backup cross งานกันเสมอ นะครับดังนั้นเนี่ยมันจะเป็นการ secure ตัวบริษัท เกิด พนักงานคนนี้ผู้บริหารคนนี้เกิดวันหนึ่งอยากลาออกแล้ว บริษัทจะไม่กระทบเพราะว่าเราจะมีคนที่เป็น backup สามารถทำงานต่อได้ทันที นะครับก็ใช้พึ่งระบบครับ และนอกจากนั้นเนี่ย หลักคิดของผมคือว่า บริษัททำแล้วต้องมีความ โปร่งใสมีจรรยาบรรณที่ดีเราจะมองแต่กำไรอย่างเดียวไม่ได้ ต้องมีระบบ internal control ที่ดีนะครับมีระบบบัญชีที่ดีไม่งั้นเราไม่ลงทุนทำบัญชี PE มาถึง13ปีเต็มอย่างต่อเนื่องใช้เงินเนี่ยในการตรวจสอบบัญชีค่อนข้างเยอะเลยนะครับแต่เรายอมลงทุนครับเพื่อให้บริษัทมีความโปร่งใสมีจรรยาบรรณที่ดีที่สุด นะครับ นอกจากนั้นเรายังคำนึงถึง สภาพแวดล้อม อื่นๆสังคมด้วย นะครับ ทางด้าน environmental ด้วยนะครับสภาพแวดล้อมนะครับ ดังนั้น TERA ทุกปีนะครับ นอกจากทำบุญประจำปีของบริษัทแล้วเรายังมี ไป นโยบายที่ว่าไปทำกิจกรรม ไปบริจาคสิ่งของทุนการศึกษาให้กับโรงเรียนที่ขาดแคลน ตามต่างจังหวัดเราทำมาต่อเนื่องแทบจะทุกปีเลยก็ว่าได้นะครับ แล้วเราก็ทำนโยบายทางด้านสิ่งแวดล้อมครับพาทีมไป ปลูกป่า หรือทำโครงการที่จากขยะรีไซเคิลเนี่ยเอาไปปลูกป่าไปอะไรต่างๆไปปลูกต้นไม้ เพื่อช่วยให้สภาพแวดล้อมโดยรวม มันดีขึ้นนั้นก็จะทำธุรกิจควบคู่ไปกับการรับผิดชอบสังคมสิ่งแวดล้อมแล้วก็เรื่องของตัว ในภาพรวมเรื่อง ESG ครับ สิ่งที่อยากจะฝากนักลงทุนทุกท่านนะครับก็คือขออนุญาตฝากเนื้อฝากตัว หุ้นน้องใหม่ TERA นะครับถึงแม้เราเป็นหุ้นน้องใหม่แต่เราไม่ได้ใหม่ในธุรกิจ IT เราอยู่ในธุรกิจที่เป็น Mega Trend และเราก็มีศักยภาพในการแข่งขัน พิสูจน์จากผลประกอบการที่ผ่านมาที่มีการเติบโตอย่าง ต่อเนื่อง เรามีความแข็งแกร่งทางด้าน ตัวฐานะการเงินของบริษัทนะครับ ตัวกระแสเงินสดของบริษัท ครับ หนี้สินที่เป็นหนี้เงินกู้เราไม่มีเลยเรามีแต่หนี้ ที่เป็นเจ้าหนี้ทางการค้าซึ่งเป็นหนี้ที่ดี นะครับ ทีมเรามีความแข็งแกร่งมากผมกล้า พูดว่าเราเป็นหนึ่งในทีมที่ very strong ใน industry นะครับ ประกอบกับเงินทุนที่เราจะได้จากเรื่องของตัว IPO เข้ามาจะทำให้บริษัทเนี่ยเติบโตอย่างก้าวกระโดดไปในอนาคตได้ผมมีความ มั่นใจเช่นนั้นและเราก็มีความรับผิดชอบต่อสังคมสิ่งแวดล้อมบริษัทภิบาล ที่ดีด้วยนะครับก็ ขอฝากเนื้อฝากตัวฝาก TERA เอาไว้กับนักลงทุนทุกท่านเผื่อจะเป็นทางเลือกอีกหนึ่งทางนะครับ อีกเรื่องนึงครับที่ขาดไม่ได้ เราเป็นบริษัทที่มีการจ่ายเงินปันผลอย่างสม่ำเสมอ นโยบายคือไม่น้อยกว่า 50% ของกำไรสุทธิ หลังหักสำรองต่างๆและความจำเป็นของบริษัทแล้ว เราจ่ายปันผลได้ตามนโยบาย ทุกประการ นะครับก็สุดท้ายขออนุญาตฝาก สั้นๆนะครับก็คือ TERA Service First Expert Solution ใส่ใจบริการเชี่ยวชาญด้าน IT ครับ TERA ครับ